มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับแผ่นดินไหวลึกๆเท่านั้นเลย เรื่องของปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์มีการระเบิดผิดปกติก็เยอะ นะครับ แล้วก็ปรากฏการณ์ อาจจะมี ยานอวกาศหรือดาวพิเศษขึ้นมานะครับ ก็มีเยอะมากมาย ตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังเข้าเข้าเกลียวเขม็งเกลียวขึ้นมานะครับ การที่ประธานาธิบดีทรัมป์ประกาศกฎอัยการศึกที่ ดี ซี ก็ เป็นเหตุปัจจัยผมเชื่อว่านะครับ ทุกอย่างเป็นทฤษฎีที่มาจาก อิลูมิเนตินะครับ สมรู้สมคิดกัน ต้องการจะเบี่ยงเบนเป็นความสนใจ นะครับ เรื่องต่างๆ อย่างเช่นนี่ครับบอกพลังงาน นาซาบอกว่ามีนะครับ มี มีพลังงาน shock wave นะครับ spark นะฮะ มาจาก อ่า interplanetary ก็คือว่าคลื่นของดวงอาทิตย์เนี่ยที่มีการ เหวี่ยงไปเหวี่ยงมา พูดง่ายๆแบบแบบบ้านๆเนี่ยกระทบทำให้เกิดออโรราขึ้นมานะครับจะมีสีม่วงด้วย งั้นถามว่าตรงนี้ไล่คลื่นนี้มันมาจากไหนเขาไม่พูดถึง นะครับ เป็นแรงเหวี่ยงที่ปล่อยไปจากดวงอาทิตย์อีกทีหนึ่งเนี่ย ดูจากหลุมดำต่างๆไม่มีนะครับ เหมือนตอนนี้อยู่ที่ Grand Solar Minimum นะครับ แต่เหมือนจะมีจุดดับขึ้นมาใหม่ นะครับ แต่อย่างที่บอกครับ นะครับเป็นแค่แค่พักธรรมดาเห็นไหมครับ ไม่ได้เป็นจุดดับขึ้นมาเลย แต่มีการเกิด filament มีการเกิดการระเบิดขึ้นมาอย่างใหญ่โตหลายครั้ง และที่สำคัญคือว่า ซีกโลกใต้นะครับ ซีกโลกใต้ ขั้ว แบบนี้ขาวๆวนๆไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีมาเดือนกว่าแล้ว แล้วพลังงานที่มากระแทกโลกด้านหลังเนี่ยเยอะมหาศาลรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ แสดงว่าวัตถุนั้นเข้าใกล้โลกมากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ ทำให้การกระแทกมากขึ้นเรื่อยๆ งั้นการสถานการณ์ความปั่นป่วนต่างๆ ทั้งการเมืองการปกครองการทหาร หรือจะเป็นโควิด สิบเก้า ก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็ยังเชื่อว่าเป็นการกลบเกลื่อนนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ ดูจาก ความถี่โลก หรือที่ผมบอกว่าเป็นเหมือนกราฟแสดงหัวใจเนี่ยซึ่งเต้นต่ำนะครับ ต่ำ ต่ำกว่า เจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ เนี่ยต่ำเวลามีการ spark เป็นครั้งๆไปเนี่ย แล้วก็วันนี้ครับมีการเบี่ยงเบนนะครับ ที่ขั้วแม่เหล็กโลกถึงลบสิบนะครับ ถือว่าพอสมควรนะฮะ งั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ แล้วก็มีการพยายาม ปกปิดข้อมูล รังสีแกมมาที่เข้ามาเยอะนะครับ cosmic ray ที่เข้ามาเยอะนะครับ อ่า jet stream ที่แบบผิดปกติที่ซีกโลกเหนือนะครับ เป็น vortex นะครับ เป็นรูปตัว V นะครับ ลงมาทางเนี่ย มาที่คาบสมุทรเกาหลี ก็คือง่ายๆมาทางรัสเซียจีน ในขณะที่ชายฝั่งอเมริกานะครับ ก็มีเหมือนกัน เนี่ย ถ้าเราบอกว่า เอ๊ะ งั้นตรงนี้อยู่ๆมันคืออะไรเนี่ย นะครับ งั้นเป็นสิ่งที่ผิดปกติมหาศาลที่โลกใต้ เป็นทรงกลมอยู่เหมือนเดิมครับ ออกเหลี่ยมๆนะครับ แสดงถึงการ นะเป็นออกสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะดูเดียวเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ย แสดงถึงการสลับขั้วสนามเรียกโลกกระบวนการใกล้เข้ามาทีทีมากเรื่อยๆแต่ทีแบบไหนครับทีแบบที่ว่า คงจะยังไม่สลับขั้วและเกิดการเอียงตามภูมิภาคภายในเดือนนี้นะครับแต่มันจะมีผล นะครับแต่มันจะมีผลต่อภูมิอากาศกับความผันผวนมากมายและการถูกบล็อก ทำเฟสใหม่มาก็ถูกบล็อกอีก temporary ชั่วคราวเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดา นะครับก็ ที่บอกครับ มีกลุ่มผู้หวังดีประสงค์ร้ายติดตามตลอดเวลามาก็แล้วแต่ถือว่าเป็นบุพกรรม ของคนทั่วไปก็ว่าได้นะครับเนี่ย เพราะการคาดการณ์จะเป็นฝนตกก็ดีพายุเข้าก็ดีหรือเชื้อโควิดก็ดีนะครับผมก็ยังยืนยัน ในของผมเสมอมาแนวทางป้องกันผมยึดถือแนวทาง เศรษฐกิจพอเพียงสมุนไพรเป็นหลักนะครับก็ มีการขัดแย้งกันมีการโยนกองก็ไม่ว่ากันแล้วแต่ นะครับเพราะว่าการเกิดเนี่ยความกดอากาศสูงพุ่นต่ำนะครับตรงนี้มาถึงประเทศไทยเนี่ยเส้น วันนี้เส้นหนึ่งศูนย์สองสี่นะครับมาพาดเชียงรายซ้ำไปนะภูมิต่ำมากนะตอนนี้ อุณหภูมิด้านนอกนะครับลดลงมาที่ สิบจุดเจ็ด องศานะครับในบ้านยัง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง อยู่นะครับ ยี่สิบหนึ่งจุดห้า นะครับแต่ข้างนอก สิบจุดเจ็ด องศาลดมาเรื่อยๆนะครับงั้นอุณหภูมิต่างกันประมาณ สิบ องศาเซลเซียสนะครับนี่คือบ้านถ้ำ นะครับบ้านถ้ำ ไม่มีหน้าต่าง นะครับมีประตูอยู่บานเดียว ไม่มีหน้าต่างมีอากาศช่องอากาศถ่ายเทแต่ไม่มีหน้าต่างเลยนะครับมีใช้บล็อกให้แสงเข้ามาได้นะครับช่วยถึงระหว่างแต่ จะไม่มีหน้าต่างทำด้วยหินนะครับฉาบเรียบหินก้อนๆงั้นตรงนี้ต้องต้องทนแผ่นดินไหวได้ทนรังสีได้ ทนอากาศเปลี่ยนแปลงได้ที่สำคัญคือทนลมพายุได้นะครับ ก็ดูกันว่านะครับอะไรจะเกิดขึ้นถ้าผมสามารถแก้ไข เรื่องของการ กลับไปออนไลน์ของ Facebook ได้ก็ว่าอีกทีหนึ่งความพร้อมวันนี้ไฟฟ้าดับทั้งวันนะครับการไฟฟ้ามาเดินสายไฟฟ้าใหม่ นะครับมาเดินสายไฟฟ้าเปลี่ยนสายไฟฟ้าโซนอื่นนะครับจากสายเปลือยให้เป็นสาย ให้เป็นสาย ไม่เปลือย <laughs> นะครับ ก็เกิดมาตั้งอยู่ดับไป นะครับไม่มีใครเก่งเกินกรรม ได้ช่วยคนก็ได้ช่วย ถ้าไม่ได้ช่วยคือไม่ไม่ได้ช่วยแต่ ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ ฟ้าไม่อำนวยก็แสดงว่าบางครั้งบางคราวถึงคราวที่เรามีเคราะห์หรือท่านทั้งหลายมีเคราะห์ นะครับเพราะผมมีความพร้อมอยู่ในพื้นที่ แต่ท่านทั้งหลายหลายคนไม่มีความพร้อมในพื้นที่ งั้นก็ต้องถือว่า ผมไม่มีบารมีมากไม่พอที่จะมาเตือนหลายคนได้ ทำบุญให้ทานรักษาศีลนะครับตามตามหลักคำสอนของศาสนาที่ท่านนับถือ นะครับผมเชื่อว่าการทำดีนะครับการทำตามหลักการศาสนาที่ท่านนับถือเนี่ย จะช่วยทุกคนรอดปลอดภัย จากหายนะต่างๆได้ นะครับ ความกดอากาศนะครับเรื่องของน้ำท่วมภาคใต้ ก็เตือนไปไม่มีใครฟังก็จะเตือนอยู่นั่นแหละน้ำท่วมจริงๆ เดือดร้อนจริงๆคนมองแค่มรสุมธรรมดาคนมองแค่ฝนตกตามฤดูกาลธรรมดา คนมองแค่ว่าปริมาณน้ำสะสมไม่เยอะ และที่บอกนะครับน้ำจากมาเลเซียมีผลต่อประเทศเราด้วยเหมือนกัน อากาศผันผวนร้อนเย็นร้อนเย็นนะผมบอกว่าสิ้นเดือนนี้นะครับ โควิด สิบเก้า จะเผยแพร่จะแพร่มากยิ่งขึ้นก็คอยดูกันนะครับเพราะว่าผมจะใช้คำว่าโคโรนาไวรัสเสมอคือเน้นนักว่าเขาว่ามันมีหลายตัวเหลือเกิน แล้วก็มีเชื้อใหม่ๆที่เป็นไวรัสด้วยแต่คำว่าโคโรนาไวรัสคือโรคระบาดที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ ฝนก็กำลังมาอีกนะครับอันนี้วันศุกร์วันเสาร์ ความกดอากาศต่ำความกดอากาศสูงมาอีกเนี่ยวันเสาร์หนาวจัดอีกเนี่ย พรุ่งนี้ดีขึ้นหน่อยหนึ่งอ่ะมาแล้ว ขึ้นขึ้นลงแบบนี้ครับเชื้อโรคกระจายดีมากนะครับดูเส้นของกดอากาศงั้นอีสานยังหนาวอยู่นะครับผมบอกว่างั้นโอกาสที่จะมีคนหนาวตายมีสูงก็ต้องคอยดูข่าวต่อไป ตอนนี้ผมคงทำอะไรมากไม่ได้แล้วต้อง สามสิบวันแต่ผมเก็บข้อมูลอยู่เรื่อยๆครับ แล้ว มีอะไรไม่ชอบมาพากลก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง วันนี้แค่นี้ครับ